เอาก็สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้สามประสานมาครบเลยนะ
แบบบ่ดีแล้ว
จะมีสาย
สายอะไรอ่ะ สาย
นิสัย มัน
ไม่รู้เลยมีตัวลง
บ่ได้ยากนำตัวแปลง
เฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นน่ะ เอานี่ลูกซอง โอ้ยสวยโอ้ยยิงลูก M16 ไม่เป็น
I need a weapon.
อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยมีตัวลงมาไหม โอ้ไม่มีเลือดงานเข้า เดี๋ยว โอ้เข้ามานี่ก่อน เฮ้ยเอาเฮ้ยลีมี first aid ไหมเฮ้ยลี first aid อ้าวงานเข้าเดี๋ยว
อยู่ไสไปเห็นมัน
รอก่อน ปั๊มน้ำก่อน ปั๊มยาเอา
ตีถือแล้ว
โอ้แม่มึงเอ้ย
ตีโดนละ รอ
Help!
เอา
โอ้ยนี่เดี๋ยวมันติด ลูกซ่องลูกซ่อง
เดี๋ยวไม่มีเลือด ไม่มีเลือดคุณอยู่ไหนอะ
มันกำลังเจ็บกูบ่ทันตาย
โอเค เดี๋ยวไปแล้ว
ตายแล้ว
นี่ โอ้นึกว่าคุณตายแล้วเมื่อกี้ขออภัย เอ้ย ออกด้านนอกแล้ว ออกด้านนอกแล้ว สิงมายังเนี่ย
มาแล้ว
I need a
โอ้
มาแล้ว
mag.
โอเค โอ้
มึงตายแน่ไอ้หวังเอ๋ย
มึงลอยไปไหนตี ไอ้
แม่งกูว่าสิโดดลงหลังคามันเปิด
กูจะรอดไหมทีมกูเนี่ย
อยู่สิผม อยู่ไส
นี่ อยู่ชั้นสองเนี่ยมีตัวโดดมาแล้ว ตัวโดดมาตัวโดดมาก็น่าอยู่วงแหวน รอสวยตีสวย โอ้
มา
ข้างนอกยังกระตรุษจีนนะ รอ เก็บของรอ เฮ้ย
ข้างล่างข้างล่าง
ล่างอะไรมันอยู่ข้างบนเนี่ย
มา ยังว่ากูเลงกูเลงว่ะ
อะไรกงแรงกงแรง เดี๋ยวเช็คก่อน
ก็ซุ่มคือกันว่ามันสองตัว
รอ เก็บ
อยู่ดาดฟ้าหรืออยู่ชั้นสองอยู่
ดาดฟ้าดาดฟ้า เก็บของรอดีกว่านะเฮ้ย
กูมี เบิ่ง
ใจเย็น ทีมงานเราใจเย็น บุญบ้านเราต้องใจเย็นๆนะ
นั่น เจอ
เฮ้ยมีตัว มาด้านหลังหรือเปล่า เหมือนได้ยินเสียงแว่วๆเฮ้ยมีจริงด้วย ด้านหลัง ว่าไปดักดีกว่านะ
มาดักดีกว่าฉัน
อันตราย โอ้ข้างบนก็ไม่กล้าลงมาชาร์จนะ ไปซื้อ
ไปหามึงดีกว่าเว้ยชั้น
มา
สอง
เดี๋ยวซื้อของก่อน
ลงมาอิหยังวะ
มาซื้อของ
ไปชั้นสองดีกว่า
เดี๋ยวแป๊บนึง อี นั่น บอทหรือมันคนวะนั่นน่ะ เอ้ย คนนั่นน่ะรวยM16ขนาดนั้นน่ะ เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จะติวคิวกัน เฮ้ย อยู่ด้านข้างเหรอ ระวังนะ เดี๋ยว โอ้อยากแจมบอทเหลือเกิน เอาไม่เห็น อย่าบักลาบักลาเอ้า
โดดลงมาตัวนึง
อยู่เทิงอยู่ยังอยู่เทิงอยู่บ่กล้าลงมา
บีเอสดีวะ
หรืออยู่ระเบียงบ่วะ
ไม่รู้อยู่แถวนั่นแหละ อยู่ข้างบนน่ะ เดี๋ยวได้จอบ
อยู่ระเบียงข้างนอกอยู่ระเบียงข้างนอกเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวได้จอบ
ระเบิดให้มันกินก่อน
เดี๋ยวจอบด้านขาเฮ้ยด้านขวาด้านหลัง สวย
โอ้
เรียบร้อย
เฮ้ย
โหเถอะวะ
คัดเน้นๆ โอ้สุดจริงนะเฮ้ยนี่เห็นเจ้า
ตัวหนึ่งแล้วตัวหนึ่ง
น็อก
แล้วตัวหนึ่ง
บนน็อก
ดัน
ขึ้นไปเลยดันไป
มาข้างบนยังน็อกอยู่นะระวังเฮ้ยมีตัวยิง M24
เฮ้ย
เฮ้ยคาลังงางนี่ไม่ใช่
ทั้งพูด
M24 ไหนอ่ะอ๋อ
เก็บมันเลย
อุ้ย
บักหนึ่งอีกบักหนึ่งที่มันถือระเบิดน็อกอยู่ไส
ไม่รู้ดิ โยนตรงไหนล่ะ ตามหาเอา
เดินไปหม้องเก่าเรา
เจอมันยังอ่ะ สวยสีของสวยสวยให้มันยิงกันไปก่อน
เบิดแล้วบ่อยู่นี่
ยังอีกเพียบ อยู่กับเราน่าจะหมดแล้วนะ
เฮ้ยเมีย
ใจเย็น
บ่มีแม็กเทปเนี่ยบ่วะ
ไม่มีอยู่กับพี่ลีเนี่ย คุณรีมีไหม
บ่มี
อ้าว
ใส่ลูกแดงกับลูกขาวเยิน
ตี มีเอามาแลกสิ
เอาอยู่บ่มีหยังเลยอยู่นี่
โอ้กระ
บ่มีหยังมาแลกนำกูดอก
จอกเหลือเกินพ่อใหญ่ลีมีเงินไหมขอหน่อย
โอ้ มีบาทเดียว
ตีมีไหม
บ่
โอ้กระจอกเหลือเกินนะ
เพิ่นจั่งใดบ่มีหยังเนาะ
เฮ้ยมามีตัวมามีตัวมา นี่เป็นไง สุดจัด บอกได้คำเดียว มากันเยอะๆไอเสียงสวรรค์เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังนะ
เว้ยระวังเด้อ
มีตัวไกลยิง
มันอยู่ไสก่อนล่ะ
ยังหาไม่เจอเลยเนี่ย เดี๋ยวปิดประตูไว้ก่อน
น่าจะอยู่บ้านวะ
เก็บให้หมดคุณเช็คไปคุณเรียเช็คไป มี M4 นะด้านล่างเนี่ย
ไม่ชิดแล้ว
ชิดไหน ไหนอ่ะ
อยากได้ยินเสียงอ่ะ
อ้าว เฮ้ย ขวา ขวา ไม่ได้ยินได้ยินละอยู่ด้านหน้า
โอ้ยหูฟัง
อยู่หม้องใดอยู่นี่
กูก็
นี่อยู่แถวนี้นี่เนี่ย
แย่ เสียงแท้
แถวหน้าต่างเนี่ย ระวังนะ
เวอร์ชัน เวอร์ชัน2อีกบ่วะ
คุณเรียโคไปคุณเรียเดี๋ยวผมไปดูฝั่งขวาก่อน มันมากันเยอะไหม
คุณน่ะ
เอา
โอ้ยปากเอ้ย บัดจังสี่เนาะ
งานเข้า โดนหลังงานเขา
ดักอยู่ชั้นสองโลดมาดักอยู่ชั้นสอง
โอเคมาตีมา รอ ติ๋งไปนอนอะไรตรงนั้นน่ะตี ไปชุบให้อีลีก่อนไป ชุบให้อีลีก่อนไป ตีมได้ยินไหม
เออเดี๋ยวกูไปชุบก่อน นั่งไปนั่งไป
โอ้งานเข้าละ เฮ้ยมันอ้อมมันอ้อม
หิวหิว
โอ้
หิว
โอ้ระเบิดมาแน่เฮ้ยมันขึ้นข้างบนมีตัวขึ้นข้างบน เอาแล้วกูไม่ยิงไง ระเบิดมาแน่ว่าน่านไงพูดไม่ทันขาดคำมาเขามาเล่นมุม เนี่ยเขามาเล่นมุมประจำเราเนี่ย วันนั้นจะเป็นวาระสุดท้ายของเรานะเนี่ยดูจากลักษณะเรามาอยู่ด้วยกันเนี่ย น่าจะตายอย่างเขียด ระเบิดเขาอัดมาเบ้ขึ้นมาแล้วเฮ้ยระเบียงระเบียงระวังระวังระเบียง
Watch out!
ระวัง set smoke set smoke ไป โอ้ตีบอกว่าอยู่ระเบียง
ชุบไอ้ลี่ชุบ
นะ เอ้ายังไม่โดนอีกคุณสี
เฮ้ย เดี๋ยว
โอ้ ลงหนึ่งลงหนึ่งไปดิยิงยิงเลยยิงเลยค่อยโอ้โห
ย สิว่างบักตีกูบ่ได้ กูคือว่างมันก่อนวะ
ไปอุ้มบักตีเหรอ
บอกกูสูบ
กระจอกเหมือนเดิมนะ เอ